ที่ไม่มี
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านลำเพลิน Official หลังจากที่ขี่รถมาเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้ว นะครับ ไปโดม โง่
แคปซอก
โง่
ฮะ
เติมน้ำมันก่อน ชาม
สวรรค์วิมาน กับโชคชะตา
เติมน้ำมันก่อนพี่น้อง
เงินดอกหญ้าดังฟ้าของกัน ช่วยบอก หัวใจ
บอกคนเลย สามร้อย แซ่บบ่เมื่อกี้แซ่บบ่
เสียบอยู่แต่บ้าน บ่ได้กินกล้วยบวชชีเลย
เออ ก็บ่บอกได้ว่าอันเบิด
เกิดเหตุไม่คาดคิด
เออนั่น
ตัวคนเขามาเบิ่งก่อน
เกิดเหตุบ่คาดคิด
เออ อีหลีเด้
คิดบ่ออกเลย
คนหาเฮาสั่งอันอื่นบ่เป็นวะสู
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
คน อันพญากระไสเพิ่นสั่งเมลอนมัน เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาอันกล้วยบวชชีอยู่วัดใหม่
เออ ก็ว่ายังคือโดนแท้แต่นี่
อืมเพิ่นว่าออเดอร์เพิ่นเข้าเพิ่นนะแสดงว่ามันแสดงว่ามันบ่ค่อยมีคนเบิ่งโทรศัพท์นี่เนาะ หมดแบบไม่ตั้งตัว
สแกนจ่ายเถอะ
สแกนจ่ายนะคะ จ้า
นี่ครับ
บ่มีค่ะ
ตอนนี้กำลังกลับโดมพี่น้อง มืดฟ้ามืดไหมแล้ว
เคยบุญไม่เคยชมเชย ไม่เคย
ตอนนี้ปั๊มพีที
ห่วงโซ่ความปราชัย
ขึ้นพ่อออกงานเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอุ้ยรถพ่อกันชัยไปแล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง
เกิดเหตุไม่คาดคิด
เห็นว่าคาดคิดอีกแล้ว
สั่งไม่เหมือนเพื่อนทำให้พ่อโมโห
เออ สแกน
ว่าเสร็จละ กดผิด
เดี๋ยวจะ จะไปจวดต่อละ
ว่า
ไป
ไปไปยังกันใช้เพิ่นด่าข่อย
ด่าอะไร
ด่าตัวสั่งกล้วยบดชีนอนเรือพี่น้องเนาะอะไรบ่สั่ง
เออ
เฮากินบ่เฮากินบ่เป็นดอกว่าฮอดบ้านเนาะ เฮากินบ่เป็นพยากันใช้มันไปกูสิไปหาอยู่วัดให้มึงบ่กินดอกพุ่นว่า พอดีไปหากล้วยบดชีอยู่วัดมาให้ข่อยไปหาขอแม่ชีพุ่นว่า
เออ เพิ่นใส่บาตรมื้อเช้านี้เพิ่นว่า
เราก็บอกว่าแต่อยากหัวเนาะ อืมบ่ฮอดว่ามันยิ้มแล้วมันก็บ่เป็นหยังเด้แต่มันก็แต่อยากหัวอีหลีแหมสูมันอย่าเล่หัวว่าซั่น
เออ ตอนนี้กำลังเข้าโดมพี่น้องกำลังเข้าโดม
ใจหดหูอยู่กับโชคโชคโชคชะตาเหมือนดอกหญ้าดังฟ้าบอกว่า
แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง ไปเบิ่งโดมว่ามีหยัง เปลี่ยนแปลงบ่เพราะว่าตอนนี้กำลังย้ายเวที
ชาตินี้ไม่มีวัน
เวทีเอ่อลำเพลินโชว์ออกมาจากโดม
ลา
แล้วก็เอาเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไปในโดม เพื่อที่จะทำการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเวทีใหม่ เพราะว่าเราสิได้เฮ็ดรูปแบบเวทีใหม่
สู่ผสมปลา
นะครับ เมื่อวานนี้ช่างมาแล้ว
ราชา
ช่างสุกมาแล้วเพิ่นเฮ็ดเวทีโดยเฉพาะเลย
ปลาใจ
เวทีหมอลำทุกคณะต้องผ่านมือเลาล่ะ
ไม่เอา
เลาเป็นช่างมือ
ยำจากไกลมาไม่นานมันก็จบเดินกันสองคนก็ต้อง
ช่างมือเวทีนะครับ
เข้ามา
จวดครับพี่น้องครับเออคิดพ้อบัดออกงานเนาะขี่รถจั่งซี้ยามวัน
เสียดาย ไปทางบางระ
อากาศร้อนร้อนนะครับ แต่ว่าโชคดีอยู่เราออกงาน เออสิเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว
เออ
อ้า พ่อกรรชัยก็จอด
หน้านี้หน้าหนาว
เซเว่น เป็นอิหยัง
เศร้าเงาจังเขาร้องเพลงไงไม่เคยฟังดิ
บ่
หน้านี้หน้าหนาว
โอ้
ไอ้ไอ้ไม่เคยฟังเลยเนี่ยเนาะ
บ่แหล้วเนาะ
เออมึงเออคือไอ้บาดอีหลีเดไอ้มันคือไอ้อีหลีเบิ่งสันจมูก
ไสเบิ่ง
นี่คือไอ้บักคักเบิ่งหน้า
เบิ่ง
เบิ่ง
เดี๋ยวๆเบิ่งดู โอ้
โอ้ยอีหลีเบิ่งจุ่มดังไอ้เราเฮ็ดปากสิเบิ่งไอ้เราเฮ็ดปากสิไอ้เราเฮ็ดปากสิไอ้เราเฮ็ดสิเบิ่ง
<laughs>
<laughs> สิแม่เฮ็ดปากสิแม่
โอ้ บ่ให้เด้
เออดูเฮ็ดหน้าสิแม่
เออๆๆเอาเอา
เออเบิ่งไอ้ต้องเต้นเด้ต้องไอ้ต้อง cover ได้เนี่ยไอ้ต้องใส่อีบูทไอ้ใส่อีบูทเดี๋ยวหาอีบูทไม่ใส่ใส่อีบูทแล้วก็ใส่อันนั้นส่งสีแดงแม่อันส่งแม่ดมยืมเขามาเต้น
<laughs> เออ โอ้เนาะ หาแนวเฮ็ดแล้วล่าสุด
เอาอีหลีเขาต้องสั่งต้นต้นได้หนีเอาหายหายไปด้วยแล้วเนี่ย
เออ
อีบูทต้องเยี่ยมอีบูทคู่เอ เอาบอกจอบมาเป็นสาวมันก็เต้นคือเพื่อแบบไอ้ก็เห็นพญาอันนั้นพญากล่องคนแล้วเราเต้นว่าที่รถหลุดเสานั่นแหละ
เออ <laughs> คิดได้จั่งใดวะ
เออบาร์โฮสเพชรบ้านแพง
โอ้เนาะ ฮอดบาร์โฮส
เออ ตัวท็อปเนี่ยเปิดตัวตัว
เบิด เบิดเบิดกัน
เปิดตัวบาร์โฮสตัวอะไรยังเปิดตัวตัวท็อปบาร์โฮส
เออ
เออ
หอดตัวท็อปบาร์โฮสอีก
เออ ตัวท็อปเรากลับยังไงเรารอขายบอก
เข้ามาของแปลกไปจาก
เออ เอามันมันมีอันพ่อใหญ่ประธานห่างแล้วกับคอเบอร์เด้ไอ พ่อใหญ่ตวนกับคอเบอร์แล้ว
เออ
เออตกมาแล้วเขาต้องมาแล้วเขาขาดกระแสไปเลยเนี่ยเขาต้อง เขาต้องไปเฮ็ด
นั่นสิ
เออหายืมอีบูดมาหนุ่ยก็ได้พ่อใหญ่แหลมน่าสายยามเบ็ดมาเจ้า
โอ้เนาะ
เออเนาะ บ่ได้เด้นี่ ไอ้ก็เต้นคือจังไอเฮ็ดให้หนูเบิ่งกันหลายอีหลีท่านั่นเลย
โอ้
คือจังไอลุกขึ้นมาเต้นยามคืนมื้อนั้นนั่น
คักเนาะสู
อีหลี
พี่น้องเมืองลาวแล้วสิให้ข้อยเฮ็ดอั่น แต่งตัวคือจั่งอั่นอั่นพ่อใหญ่เต้ยแหมสิมีหน้าคนคนหนึ่งคือพ่อใหญ่เต้ย
เออแม่นแล้วคนหนึงหนาคือพ่อใหญ่เตยแต่ว่าอีกคนหนึงมันหนาคือไอ้แฮง
<laughs>
อีหลีแต่ว่าเขาเจ้าบ่มีเขียวอันนั้นอันนี้นะเออ
อ้ายเออ
ไอเสื้อหน่วย ไอ้ดังเลยมีคนหูจักเลย
<laughs> แต่อยากหัวเนาะเออว่าไป
อ๋อ อีหลีมันก็เป็นตาอยากหัวนั่นล่ะ ก็อือคือจังไอ้เชยนั่นแหละคือไอ้เชยขึ้นนั่นล่ะเออ
เออเออเออนะ
มีหอดท่าจับกบนั่นได้ท่าคุบกบอ่ะ
โอ้ยเนาะ ค่ะ
โอ้ยปวดเหี่ยวเสย
ไปสิพาไปเยี่ยว
หน้านี้
เดี๋ยวเข้ามาในโดมแล้วก็สิ
หน้าหน้าหนาวสาวเหงาหัวจัง แบตก็สิเบิดอะ
ชาร์จที่แล้วนะใช้ชาร์จ
สัตว์ก่อน บอกบ้าอยากกินกล้วยบวชชีพี่น้องเอ้ยเขาทำความผิดหวังให้ แกสร้างมันเหือถอเขาห่างวงเขาเหรอ โอ้เขาต่างทางในโดม
เออเออ เอาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ
เรา
เข้ามาติดตามเราชมไลฟ์สดโอ้แม่น
เราสิพาเบิงเราสิพาเบิงบ้าโหดพี่น้อง
เออ เดี๋ยวฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกเต่าด้วยครับเดี๋ยวมาพอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวไปไทยอัน อันเวทีเมืองกันเอาฟังคลิปต่อไปครับ
เราเจอกันคลิปหน้าทุกคนขออนุญาตของน้ำกันใช้หน่อย
สวัสดีครับ